ช่วงตรงไหนที่มันน้ำมันตื้นนะคะมันก็จะเป็นน้ำแข็งตรงไหนลึกหน่อยก็น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ วันนี้ก็เขาเรียกว่าอากาศดีนะคะคือมีแสงแดดแต่ว่าอากาศลบนะคะติด9นะคะ-9นะคะวันนี้แต่ว่ามีแสงแดดก็เลยเดินออกมาที่สวนสาธารณะนะคะเดินออกกำลังกาย ต่อให้จะอากาศหนาวขนาดไหนนะคะต้องดูแลสุขภาพ นะคะนี่ก็คือสำหรับชีวิตที่อยู่เป็นคนเมืองหนาวนะคะ ดูค่ะ น้ำมันไปโดนกิ่งไม้เนาะนะน้ำมันยังจับเป็นน้ำแข็งอยู่เลย พอช่วงบ่ายๆมาอากาศมันอุ่นน้ำมันก็ไหลได้นะคะข้างบนก็ยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ ในสวนค่ะ สวนข้างบ้านนะคะเห็นไหมคะน้ำเป็นก้อนน้ำแข็งบนกิ่งไม้นะคะน้ำเย็นมากวันนี้นะคะประกาศมานะคะแถวบ้านเล็กอากาศ-9ค่ะ นะน้ำก็เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเย็นมากนะ เกาหลีเนี่ยแต่ละเมืองไม่เท่ากันนะคะก่อนจะออกจากบ้านต้อง เขาเรียกว่าฟังข่าวพยากรณ์อากาศก่อน นะหิมะตกฝนตกต้องเตรียมร่มนะคะต้องดูก่อน วันนี้แถวบ้านนะคะมีลม ก็คืออากาศ-9แต่ feeling เขาบอกมานะคะก็คือเหมือน-11ค่ะ ต้องดู feeling ด้วย หน้าหนาวก็ดูแห้งแล้งไปหมดค่ะ ใครมาหน้าหนาวเนี่ยนะฮะก็คือได้อากาศหนาวเห็นหิมะเห็น feel ความหนาว นะฮะแต่ต้นไม้ไม่มีใบให้ชมอะ น้ำเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก นี่แค่-9เองนะ มาเกาหลีใหม่ๆนะเล็กไม่ออกบ้านค่ะเกาหลีในปีนั้น-25องศา แทบเป็นลม ช่วงตรงไหนที่มันน้ำมันตื้นนะคะมันก็จะเป็นน้ำแข็งตรงไหนลึกหน่อยก็น้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆ ขนาดอากาศหนาวนะคะคนก็ยังมาเดินออกกำลังกายเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าต้องอุปกรณ์พร้อม กันหนาวจริงๆ ดอกหญ้ามันดูแปลกเนาะ โอ้โห คือเห็นเป็ดข้างหน้ามันลอยน้ำแบบอิจฉามากเลย นะ เขาไม่รู้สึกหนาวเลยมั้งเนี่ยนะ ก็คืออากาศมันลบสูงนะฮะ ก็เห็นลูกชายโทรมาบอกแม่ว่าอย่าอยู่นานเต็มที่ให้ได้ชั่วโมงหนึ่งก็พอเขาบอก อากาศมันเย็น แต่ว่าคือวันนี้ท้องฟ้ามันแจ่มใสมากเลย นะมีอากาศหนาวก็จริงแต่ไม่มีแสงแดดแต่มันดูสวยมาก น้ำใสมากนะคะ นี่ก็เดินได้ ยาวพอสมควรค่ะ นะคะจับเวลาก็คือเดินได้ชั่วโมงกว่าแล้ว นะ ก็รู้สึกเย็นมากทั้งเย็นทั้งแบบไอ้นี่มากเลย แต่ว่ามันก็ สนุกดีนะ มีเพื่อนออกกำลังกายหน้าหนาวหน้าฝนคนเกาหลีเดินออกกำลังกายหน้าหนาวนะคะใส่ บิดมิดชิด นะคะหน้าร้อนฝนตกก็กางร่มเดินออกกำลังกายค่ะ นะคะวิถีชีวิตของเราถ้าไม่ดูแลสุขภาพ นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องดูแลต้องคอยระวังนะคะ โอเคค่ะ นะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็ออกกำลังกายกับภาพวิวสวยๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ